สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ c ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ ทฤษฎีบทตัวนี้นะครับ c ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ a และ b ก็คือด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ จงหาความยาวด้านที่เหลือของสามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะครับ 3 4 และ 4 นะครับ จากภาพนะครับเราจะเห็นว่า a ก็คือ 4 b ก็คือ 3 นะครับ จะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ 4กำลังสองบวก 3กำลังสอง มีค่าเท่ากับ 4คูณ4บวก3คูณ3นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาหาค่าต่อว่า4คูณ4ก็คือ 16 3คูณ3ก็คือ 9 นั่นเองนะครับ จับ2ค่านี้บวกกันเท่ากับ 25 นะครับ ทีนี้ผลลัพธ์ก็คือ 5 ยกกำลัง2นั่นเอง เพราะฉะนั้น c เดียวนะครับมีค่าเท่ากับ 5 นะครับ ขอขอบคุณที่ทำการรับชมนะครับ